สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับโกริบาสประกายแสงนเตียวันนี้ฮะ ศึกชิงแชมป์ ศึกดวลปีศาจครั้งแรกของโกริบาสห้าดาวครับสี่ดาวม่วงเกือบจะห้าดาวม่วงแล้ววันนี้เจอจีน่าวูดรอบชิงจะเป็นยังไงเชิญรับชมเลยครับสดๆกันตรงนี้เลยฮะเป็นครั้งแรกของโกริบาสที่พี่บัสได้ลงของฝั่งปีศาจนะครับก่อนหน้านี้เป็นฝั่งฮีโร่หมดนะครับมาเลยครับตรงนี้ฮะแล้วขึ้นซูเปอร์เทเลนิคนี้เขาเปิดก่อนมาครับตรงนี้พี่บัสเปิดก่อนครับมาครับตรงนี้เปิดก่อนแล้วขึ้นซูเปอร์ยัดหน้าไปตรงนี้แล้วมาแล้วครับนี่กาซานายใส่ราชาทะเลลึกด้วยฮะโอ้โหเปิดไปก่อนเลยแล้วมาแล้วครับสไลด์หนอนกัดก่อนน้ำเหนียวเขียวหนืดแล้วน้ำแตกคาจอจังหวะนี้แล้วมาเลยครับมาเลยครับไล่ ulti มารัวๆแน่นอนเพราะพี่บัสอยู่ฝั่งสีฟ้าครับแซ่ฟ้าทะเลภูเขาเปิดไปก่อนเลยสิบเก้าล้าน damage พร้อมกับนีกาซานายใส่โกลีไม่ใช่ใส่ Goketsu ดิโกลีบาบ้าเลยตรงนี้แล้วฟินแมนวีหกดิ่งเวหาใส่ ฟินิกแมนเพื่ออะไรครับเนี่ยตรงนี้ไม่เป็นไรครับพยาเคยก็คือปาดไปเท่าไหร่ครับปาดไปยี่สิบห้าล้าน damage แล้วมาอีกทีนึงครับคืนกัดก่อนแล้วยัดหน้าไปอีกทีนึงผมบอกเลยว่าจบไวจะจัดแน่นอนครับไปเปิดก่อนแล้วคืนซูเปอร์เทเลนิคอลยัดหน้ามาอีกทีนึงแล้วมาแล้วก็คืนซูเปอร์เทเลนิคอลยัดหน้าสวนคืนกลับมา แต่เขาไม่มีเขาเขาจะไล่ ulti หรือเปล่าต้องมารับชมครับฟินิกแมนยัดหน้าใส่ราชาทะเลลึกอีกให้ตายเถอะนี่กาซานายใส่ราชาทะเลลึกตรงนี้โอ้โหทำไมเขาดวงดีจังวะขนาดเราได้เปิดก่อนนะเนี่ยแล้วคืนกัดก่อนยัดหน้ามาโอ้โห ทำไมเราดวงซวยขนาดนี้แต่เขาติดโล่นะเราระเบิดเพี้ยไปแล้วฟินิกแมนครับราชาทะเลลึกไปให้ตายเถอะตรงนี้คือซูเปอร์เทเลนิคอลยัดหน้ามาแล้วเขาไล่ ulti หรือเปล่าครับโอเคครับไม่ไล่ ulti มาตรงนี้ระเบิดกันไปแล้วติดโล่ติดโล่ทุกตัวหายะคือหายะคือแล้วปาดไปอีกทีนึงตรงนี้สี่สิบห้าล้าน damage ครับติดโล่ทุกตัวแล้วไปแล้วครับตรงนี้ปื๊บปื๊บปื๊บระเบิดเพี้ยเพี้ยระเบิดเพี้ยเพี้ยแล้วคืนกัดก่อนยัดหน้ามาจากโกลิบาสฝั่งจีน่าวูดมาตรงนี้เจ็ดสิบสี่ล้าน damage พี่บัตยังไม่ติดโล่สักตัวแต่มีการไล่ ulti มาจากนี้กาซานายจากจีน่าวูดมาอีกทีนึงโอ้โหเอาแล้วครับตรงนี้ต้องรับแรงกระแทกจากคืนสไลด์หนอนแล้วยัดหน้ามาน้ำเขียวเหนียวหนืดแต่คาจอมาจังหวะนี้ยังไม่ติดโล่ฮะอีกายังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะอีกาอึดจัดจัดฮะอีกาอึดจัดจัดอีกาอึดจัดจัดตรงนี้อีกาซานายมาแล้วฟินิแมนยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะระเบิดเพี้ยๆไปเกลิวกระชุดติดโล่แล้วโล่หายมาตรงนี้ เรามาแล้วครับฟินิกแมนวีหกดิ่งไปหาใส่ราชาทะเลลึกไปตรงนี้ฮะระเบิดเพลี้ยเพี้ยเพี้ยเพี้ยแล้วก็ยังไงต่อครับโล่หายครับโล่หายไปตรงนี้เมลซากาลุกขึ้นมาแล้วตีธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ตีธรรมดาใส่ Goketsu แล้วระเบิดเพี้ยติดโล่ทุกตัวแล้วโล่ก็หายไปเมลสกัดพี่บันลงไปนอนแล้วก็คืนสไลด์หนอนยัดหน้าไปกัดก่อนปั๊บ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 ร้อยล้าน damage ร้อยสิบแปดล้าน damage เกลิวกระชุลงไปนอนฟินิแมนลงไปนอนเกลิวกระชุเกิดขึ้นมาใหม่พร้อมกับ Goketsu เข่าไปตรงนี้ใส่หน้าของราชาทะเลลึกระเบิดเพี้ยแล้วคืนซูเปอร์ทะเลลึกจากฝั่งจินเนอร์วูดยัดหน้ามาแล้วมีการยังไงครับเตะใส่ Goketsu มาตัวเดียวเดียวโดดโดดแล้วเมลสกัดทนพิษบาดแผลไม่ไหวลงไปนอนพร้อมกับสนามแรงบินมาไม่มีการไล่ ulti เกิดขึ้น Goketsu เข่าธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ใส่ Goketsu Goketsu บอกยังรับแรงได้ดีอยู่แล้วเกลิโกชุบเกิดขึ้นมาในสนามใหม่พร้อมกับราชาทะเลลึกฝั่งพิบัติและสนามแรงบิดปนิกาสนายจากสนามแรงบิดไปตรงนี้เพราะไม่ติดพิษอยู่นั่นเองครับสำหรับราชาทะเลลึกราชาทะเลลึกลงไปนอนสำหรับจีนาวุธแล้วคือซุปเปอร์ทะเลเขายัดหน้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหตรงนี้เอามาเรื่องจะจัดจริงๆแล้วคือซุปเปอร์ทะเลเขายัดหน้ามาใน turn ที่สองนี้ครับไล่ ulti จากราชาทะเลลึกนี่กาซานายไปอีกยี่สิบเก้าล้าน damage ลงไปนอนก็กับคือสำหรับโอ้กระสือแล้วคือสไลด์หนอนยัดหน้าใส่กูโกลีบาตัวเดียวเดียวโดดโดดยืนเท่งเท่งตรงนี้มาครับแล้วเม็ดเจมเยอะจะจัดเม็ดเจมเยอะจะจัดก็โดนดีกาสนายไปอีกห้าล้าน damage ตรงนี้เอาเรื่องฮะ มาครับตรงนี้ฟินิกแมนลุกขึ้นมาแล้วยัดหน้าใส่ราชาทะเลลึกอีกแล้วตรงนี้ปาดมาตรงนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆแล้วมาแล้วครับคาบราชาทะเลลึกไปอีกแล้วแล้วระเบิดไปตรงนี้ระเบิดเพี้ยเพี้ยเมลสกัดลุกขึ้นมาได้ปาดไปฮายาคือฮายาคือราชาทะเลลึกบอกกูผิดอะไรเกิดขึ้นมาก็ตายเลยทันทีแล้วเหลือโกลิบาตัวเดียวอีกแล้วพร้อมกับราชาทะเลลึกที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วโกลิบาฝั่งจีน่าวูได้คืนสไลด์หนอนยัดหน้าคืนกลับมาอีกห้าล้าน damage ตรงนี้ครับเอาแล้วครับมาครับนี่คาสนายใส่ฟรีหนึ่งมามาอีกทีนึงสี่ล้านห้าแสนหรือสี่สิบห้าล้านหรือเปล่าไปครับจะขึ้นกัดก่อนยัดหน้าไปอีกทีนึงโอ้โหมันเอาเรื่องจริงๆแต่โทษทีฮะโกลิบาสพิบัตครับโกลิบาสพิบัตเบสเจมเยอะจริงๆฮะยืนเดี่ยวๆโดดๆเหมือนกันนะนี่คาสนายใส่ Goketsu Goketsu ยังยืนรับได้ให้ได้ดีอยู่ฮะเอาแล้วครับแล้วตีธรรมดาจากราชาทะเลลึกเพราะไม่มีลูกไฟใช้แล้วก็ตายไปสำหรับ Goketsu เอาแล้วฟินิแมนลุกขึ้นมาวิ่งวิ่งแมนวิ่งหกดิ่งไปหาใส่ราชาทะเลลึกที่เม็ดเจมเยอะครับตรงนี้ครับฆ่าไหมฮะฆ่าไปครับฆ่าไปแล้วก็ตาย เมลสการลุกขึ้นมาไม่มีลูกไฟใช้ตีธรรมดาใส่โกลิบาสโกลิบาสติดพิษโกลิบาสตายโอ้โหกู กะคือไม่ใช่เกลูกันชุบตายฮะตรงนี้ตีธรรมดาไปโอ้โหมาครับตายไปโอ้โหแล้วโกลิบาสติดโล่ขึ้นซุปเปอร์เทเลเข้ายัดหน้าไปโอ้โห เอาแล้วครับตรงนี้ Goketsu เข่าธรรมดาไปโอ้ ราชาทะเลลึกโดนฆ่าไปตรงนี้ไม่ค่อยสวยเราโดนไล่ ulti มาแล้วมาแล้วครับราชาทะเลลึกต่างคนต่างกลับคืนมาแล้วสนามแรงบิดมาตรงนี้โอ้โหไม่นะไม่นะตรงนี้ฟินิกมาวิวดีว่าใจราชาทะเลลึกอีกแล้วครับท่านโอ้โหสาจัดทีมมาโดนฆ่าไปกินอีกแล้วเลยหรือเปล่านี่กาซันนายมาครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆตรงนี้แล้วคืนสไลด์หนอนมาอีกแต่เรายังมีโกลิบาสไอ้เรายังมีเรายังมีเรายังมีเมลสกาดอยู่เมลสกาดครับสู้ครับตรงนี้เมลสกาดสู้ครับกลับเข้ามาในสนามฟินิกแมนวิหกดิ่งไปใส่โกลีบาสอีกทีนึงภาพหวาดเสียวครับภาพหวาดเสียวตรงนี้ดูไล่ ulti ถูกตัวอีกให้ตายเถอะโอ้โห สนามแรงบิดไปตายไปสองแล้วคือซูเปอร์เทเลเขายัดหน้าไปตรงนี้เอาละครับเหลือสองตัวเหลือสองตัวบอกคือซูเปอร์เทเลเขายัดหน้าไปอีกทีหนึ่งเมลสกัดลุกขึ้นมาเมลสกัดลุกขึ้นมาขอปาดหน่อยขอปาดหน่อยขอปาดมาตรงนี้ชุบชีวิตมาสองตัวเลยจ้า ประธานเชิญปึ๊บไปแล้วมาแล้วครับโกลิบัสฝั่งจีน่าวูดยัดหน้ามาโกลิบัสยังไม่ตายนะเว้ยโกลิบัสยังไม่ตายแล้วโกลิบัสเออโดนดีการจะได้เออ เออตายเรียบร้อยเหลือราชาทะเลลึกราชาทะเลลึกกลับมาในสนามราชาทะเลลึกโดนตีธรรมดาราชาทะเลลึกโดนตีธรรมดาแล้วมีกัดก่อนแล้วติดโล่ฟินิกแมนลุกขึ้นมาฟินิกแมนมีหกหนึ่งไหมฮะตรงนี้มีเองแม่มีหกหนึ่งไหมฮะแรงตีจากราชาทะเลลึกกีกาซานายราชาทะเลลึกไปหวันเหลือโกลิบาตัวเดียวโกลิบาติดพิษโกลิบาติดพิษตรงนี้ยังไงยังไงเมลสกัดลุกขึ้นมาไม่มีลูกไฟใช้ดีมากดีมากแล้วราชาทะเลลึกติดพิษกัดก่อนตายตอนไหนไอ้ขืยตายเดินตรงนี้ป้ายมาตรงนี้จะชุบชีวิตใครแล้วตีธรรมดาขอตายไหมติดกัดก่อนไหมไม่ติดกัดก่อนด้วยติดกัดก่อนแล้วชุบชีวิตขึ้นมาสองตัวคือคืนซุปเปอร์เตลิโคตื้อดื้อมาเอาแล้วเอาแล้วตายไหมติดพิษแต่ว่าอะไรภูเขาไม่นะโอ้ no เอาเล่นเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่คืออะไรติดโล่ตรงนี้ยังไงเขาธรรมดาเอาแล้วตรงนี้ยังไง ยังไงติดโล่อยู่โล่ยังไม่หายคือซุปเปอร์เตลิโคยัดหน้ามาโอ้เอาเรื่องจัดจริงๆแล้วโดนแสงไฟอะไรภูเขายังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ใช่ไหมอย่างแล้วนะดีคือซูเปอร์เตลิโคอีกเอาแล้วเมลสการลุกขึ้นมาได้ปาดได้ปาดตรงนี้ยังคือยังคือเรียบร้อยไหมฮะ โอ้ สุดยอด สุดยอดตรงนี้โอ้ อู้ แล้วยินดีกับพี่บัสด้วยครับได้เป็นแชมป์ศึกดวลปีศาจที่มีจีน่าวูดเป็นบอสใหญ่ของคลิปนี้ฮะโอ้โห ตรงนี้ฮะรับรางวัลตึงๆฮะ โอ้โหโคตรมันโคตรตึงโคตรเอาฮะโอ้โหเขาจัดทีมดีนะเอาฟินิกแมนมาไว้ตรงกลางซึ่งตอนที่ผมจัดทีมอ่ะผมไลฟ์อยู่ก็จริงแต่ว่าผมก็ปรับเปลี่ยนทีมแล้วนะเปลี่ยนทีมเพื่อหลบฟินิกแมนเขาแต่เขาก็ยังเอาฟินิกแมนมาตรงกับราชาทะเลลึกผมได้แล้วเขาดวงดีจริงๆครับโอ้โหแล้วไปดูกันครับ ไอตัวที่โหดที่สุดของทีมในวันนี้ฮะโกลิบาครับห้าดาวสี่ดาวม่วงของพี่บัสแพ้สี่พิเศษขั้นสองครับแล้วพลังสามสิบสี่ล้านมาตรงนี้ครับพลังโจมตีอยู่ที่สามล้านหกแสนแล้ว เอช พี สิบสองล้านไปเลยอัตรา critical สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ damage คีสองร้อยสิบสองนะครับผมโอ้โหอาวุธสี่ดาวสุดหล่อเท่ด้วยฮะอุปกรณ์ตึงๆมาตัวนี้อัตราคีและ damage คีฮะนี่ฮะ option เสริมก็ตามนี้เลยฮะพอดูกันเอาเองนะฮะพอดูกันเอาเองนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงฮะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ตึงจัดๆจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ